ความที่ตัวเทคโนโลยีสมัยใหม่มันก้าวหน้ามาก ผู้ประกอบการบางรายอาจจะใช้วิธีนำตัวข้อมูล Big Data ของผู้บริโภคในแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับมาทำการประมวลผลด้วยระบบ AI แล้วก็กำหนดราคาที่จะเสนอขายให้กับผู้บริโภคแต่ละรายแต่ละรายเนี่ยแตกต่างกันไปแต่ผู้บริโภคที่เขาจะต้องจ่ายค่าสินค้าหรือตัวบริการเนี่ยในราคาที่สูงกว่าเขาย่อมรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่เป็นธรรมกับเขางานวิจัยชิ้นนี้มันก็เป็นลักษณะที่เป็นการสำรวจกลไกในทางกฎหมายที่มันพอจะเปิดช่องให้ผู้บริโภคเนี่ยที่เขารู้สึกเขาไม่เป็นธรรมด้วยข้อมูลส่วนตัวมันทำให้เขาต้องจ่ายแพงกว่าผู้บริโภครายอื่นถ้าเขาอยากจะทำลายนิติสัมพันธ์ในทางสัญญากับผู้ประกอบธุรกิจว่าระบบกฎหมายของประเทศไทยเราเนี่ยมันมีกลไกในทางกฎหมายไหนไหมที่พอจะเปิดช่องให้ตัวผู้บริโภคที่ผมเรียกในงานวิจัยว่าเป็นผู้บริโภคที่ต้องเสียเปรียบเพราะถูกเลือกปฏิบัติในด้านราคาจะใช้เป็นช่องทางในการยกเลิกสัญญา แล้วก็คืนสินค้ากลับไปเรียกเงินคืนกลับมานี่คือเป็นปัญหาทางกฎหมายหลักของงานวิจัยชิ้นนี้นะครับ การกำหนดราคาแบบรายบุคคล หรือที่ภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า personalized pricing มันเป็นลักษณะการกระทำของตัวผู้ประกอบธุรกิจเวลาผลิตสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วเขาต้องการนำไปขายให้กับผู้บริโภคในท้องตลาดสิ่งสำคัญที่เขาจะต้องทำก็คือเขาต้องกำหนดตัวราคาตัวสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ตัวเทคนิคหรือตัวรูปแบบในการกำหนดราคามันก็มีหลากหลายบางผู้ประกอบการก็กำหนดราคาจากตัวอุปสงค์อุปทานแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ตัวเทคโนโลยีสมัยใหม่มันก้าวหน้ามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเก็บข้อมูลที่เรียกว่าข้อมูลมหัศหรือ Big Data ของตัวผู้บริโภคผ่านการซื้อขายในรูปแบบออนไลน์มีการใช้ระบบ AI เข้ามาเกี่ยวข้องผู้ประกอบการบางรายอาจจะใช้วิธีนำตัวข้อมูล Big Data ของผู้บริโภคในแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับมาทำการประมวลผลด้วยระบบ AI แล้วก็กำหนดราคาที่จะเสนอขายให้กับผู้บริโภคแต่ละรายแต่ละรายเนี่ยแตกต่างกันไปแต่ความแตกต่างตรงนี้มันมีลักษณะพิเศษก็คือมันเป็นราคาที่เสนอให้กับผู้บริโภคที่มันแตกต่างกันบนพื้นฐานข้อมูลส่วนบุคคลของผู้บริโภคแต่ละรายเช่นนาย A กับนาย B เนี่ยสมมุติเขาสนใจผลิตภัณฑ์ตัวเดียวกันราคาที่เสนอให้กับนาย A กับนาย B เนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันเพียงเพราะว่านาย A เนี่ยมีสถานะทางการเงินที่ดีกว่านาย B หรือมีประวัติในการเข้าไปซื้อสินค้าบริการบ่อยครั้งกว่านาย B ทำให้นาย A เนี่ยได้รับการเสนอสินค้าในราคาที่สูงกว่านาย B เป็นที่มาของลักษณะที่เรียกว่าการกำหนดราคาแบบรายบุคคล ผู้บริโภคแต่ละรายเนี่ยเขาซื้อสินค้าบริการเนี่ยตัวเดียวกันด้วยราคาที่แตกต่างกัน ผู้บริโภคที่เขาจะต้องจ่ายค่าสินค้าหรือตัวบริการเนี่ยในราคาที่สูงกว่าเขาย่อมรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่เป็นธรรมกับเขาราคาตั๋วเครื่องบินก็ดี ราคาโทรศัพท์มือถือก็ดีที่ซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ในราคาที่มันสูงกว่าตัวผู้บริโภครายอื่นเพียงเพราะข้อมูลส่วนบุคคลที่ถูกผู้ประกอบการนำไปประมวลผ่านระบบ AI เนี่ยมันชี้ว่าเขาต้องจ่ายในราคาที่สูงกว่าความไม่เป็นธรรมตรงนี้แหละนำมาสู่คำถามในทางกฎหมายว่าผู้บริโภครายที่ซื้อสินค้าหรือบริการในราคาที่สูงกว่าผู้บริโภครายอื่นเนี่ยถ้าต่อมาเขารู้สึกว่าเขาอยากจะยกเลิกสัญญาคืนสินค้าไปแล้วเรียกเงินจากผู้ประกอบการคืนกลับมาเนี่ยตัวระบบกฎหมายของประเทศไทยเราเนี่ยมันมีกลไกในทางกฎหมายไหนไหมที่พอจะเปิดช่องให้ตัวผู้บริโภคที่ผมเรียกในงานวิจัยว่าเป็นผู้บริโภคที่ต้องเสียเปรียบเพราะถูกเลือกปฏิบัติในด้านราคาจะใช้เป็นช่องทางในการยกเลิกสัญญาแล้วก็คืนสินค้ากลับไปเรียกเงินคืนกลับมานี่คือเป็นปัญหาทางกฎหมายหลักของงานวิจัยชิ้นนี้นะครับซึ่งผมก็พบว่ามันมีกลไกในทางกฎหมายอยู่2กลไกที่เปิดช่องให้ตัวผู้บริโภคเนี่ยสามารถใช้เป็นช่องทางในการทำลายนิติสัมพันธ์ในทางสัญญากับผู้ประกอบธุรกิจกลไกแรกคือการเลิกสัญญาก็ต้องดูว่าผู้บริโภคเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะเลิกสัญญาโดยอาศัยข้อสัญญาที่เขาตกลงกับผู้ประกอบธุรกิจหรือเปล่าผู้ประกอบธุรกิจบางรายอาจจะมีการกำหนดเงื่อนไขในการคืนสินค้าตรงนี้ผู้บริโภคที่เขารู้สึกว่าเขาไม่พอใจเขาก็ทำไมพอไปเปรียบเทียบกับผู้บริโภครายอื่นแล้วเขาต้องจ่ายเงินในราคาที่แพงกว่าเขาก็อาจจะใช้ช่องทางของการคืนสินค้าผ่านเงื่อนไขการคืนสินค้ากับผู้ประกอบธุรกิจที่ในทางกฎหมายเรียกว่าเป็นการเลิกสัญญาโดยอาศัยสิทธิตามข้อสัญญาแต่ปัญหาก็คือว่าก็อาจจะไม่ใช่ผู้ประกอบธุรกิจทุกรายที่กำหนดเงื่อนไขในการคืนสินค้าเอาไว้ตรงนี้ผู้บริโภคที่เขารู้สึกไม่เป็นธรรมก็ต้องไปหาช่องทางเลิกสัญญาตามกฎหมายซึ่งในการวิจัยของผมเนี่ยก็พบว่ามันมีกฎหมายอยู่ฉบับหนึ่งที่เรียกว่ากฎหมายขายตรงและตลาดแบบตรงเนี่ยมันมีการเปิดช่องให้ตัวผู้บริโภคที่ซื้อสินค้าหรือบริการมาแล้วเนี่ยสามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการเลิกสัญญาได้เลยโดยที่ไม่ต้องให้เหตุผลกับผู้ประกอบธุรกิจว่าทำไมเขาถึงเลิกสัญญาแต่มันมีเงื่อนไขอยู่ที่ว่าตัวผู้บริโภคที่ใช้สิทธิ์เลิกสัญญาตามกฎหมายขายตรงหรือตลาดแบบตรงเนี่ยจะต้องใช้สิทธิ์เลิกสัญญาภายใน7วันนับแต่ได้รับสินค้าหรือบริการมันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้ตัวผู้บริโภคเนี่ยสามารถเลิกสัญญาเพื่อที่จะเรียกเงินที่ชำระไปแล้วคืนได้แล้วก็ส่งมอบตัวสินค้าคืนกลับไปให้กับผู้ประกอบธุรกิจช่องทางที่2ที่ผมค้นพบในงานวิจัยทีนี้ก็คือว่าผู้บริโภคอาจจะใช้สิทธิ์ทำลายนิติสัมพันธ์ในทางสัญญากับผู้ประกอบธุรกิจผ่านการกระทำที่เรียกว่าการบอกล้างโมฆียกรรมและเหตุอะไรล่ะที่มันทำให้ผู้บริโภคสามารถอ้างได้ว่าไอตัวสัญญาที่ทำกับผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยมันตกเป็นโมฆียะแล้วใช้สิทธิ์ในการบอกล้างในงานวิจัยชิ้นนี้ผมก็เสนอว่าเหตุที่ใกล้เคียงที่สุดมันก็คือสำคัญผิดใน คุณสมบัติของทรัพย์สิน ซึ่งเป็นสาระสำคัญ พูดง่าย ๆ ว่าตัวผู้บริโภคเขาจะต้องพยายามอ้างว่าถ้าทราบว่าผู้บริโภครายอื่น ได้รับการเสนอราคาในราคาที่ถูกกว่า เขาก็ประสงค์ที่จะเข้าทำสัญญา ซื้อสินค้าในราคาที่ถูกเช่นนั้นแหละ การที่เขาต้องชำระราคาในราคาที่สูงกว่าผู้บริโภครายอื่นเนี่ยไอ้ราคาที่สูงกว่านี้เป็นคุณสมบัติที่ชี้มูลค่าของทรัพย์สินอย่างหนึ่ง เมื่อเขาสำคัญผิดในราคา มันก็เป็นลักษณะที่ผู้บริโภครายนี้สำคัญผิดในคุณสมบัติของทรัพย์สิน ซึ่งมันเป็นสาระสำคัญ ถ้าเขาทราบว่าเขาสามารถจ่ายในราคาที่ถูกกว่าได้ เขาก็จะเลือกซื้อสินค้าในราคาที่ถูกกว่า มันก็เป็นเรื่องที่เขาเข้าใจผิดหรือสำคัญผิด กฎหมายก็จะบอกว่าไอ้สัญญาเนี่ยแหละมันตกเป็นโมฆียะ ผู้บริโภคก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์บอกล้างทำลายนิติสัมพันธ์ให้สัญญามันสิ้นสุดลง ผลที่ตามมาก็คือว่าผู้ประกอบธุรกิจเขาก็จะต้องคืนเงินให้กับผู้บริโภค ผู้บริโภคได้อะไรมาจากผู้ประกอบธุรกิจก็ต้องคืนกลับมาให้กับผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยผมก็เลยเสนอว่าถ้าผู้บริโภคไม่ใช้สิทธิ์เลิกสัญญาก็ต้องไปกล่าวอ้างว่าสัญญานี้มันตกเป็นโมฆียะแล้วก็บอกล้างมันไป เมื่อสัญญามันถูกทำลาย มันก็จะทำให้ตัวคู่กรณีทั้งสองฝ่าย มันก็ต้องกลับคืนสู่ฐานะเดิมแก่กันเป็นช่องทางที่มันก็อาจจะมีข้อโต้แย้งได้ในเรื่องของการใช้การตีความกฎหมาย แต่ก็ผมก็รู้สึกว่างานชิ้นนี้มันก็พอเสนอแนวทางอะไรบ้าง การปรับใช้กฎหมายทำอย่างไรที่จะให้มันสร้างความสมดุลไม่เป็นการบั่นทอนกำลังใจในการทำธุรกิจของผู้ประกอบธุรกิจ เพราะไม่งั้นว่าผู้บริโภคก็สามารถที่จะอ้างเพื่อที่จะเลิกสัญญาหรือบอกล้างโมฆียกรรมได้อย่างเงี้ยในส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าในทางปฏิบัติถ้าผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยนำระบบปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมาใช้ในการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลของผู้บริโภคเพื่อที่จะกำหนดราคาเสนอกับผู้บริโภคเป็นรายๆไปเนี่ยผมเสนอว่าผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยต้องกระทำอย่างโปร่งใสแล้วกัน ผมเสนอว่าผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยก็ต้องให้ข้อมูลก่อนที่ตัวผู้บริโภคเนี่ยจะตัดสินใจเข้าทำสัญญาซื้อสินค้าบริการกับตนเองเนี่ยว่าราคาตรงนี้มันเป็นราคาที่ประมวลผลมาจากข้อมูลส่วนบุคคลของผู้บริโภคให้เขาทราบว่าการที่เขาได้รับเสนอราคามาอย่างเงี้ยมันเสนอแก่ตัวผู้บริโภคเพราะข้อมูลส่วนตัวของผู้บริโภค ข้อมูลเกี่ยวกับสถานะทางการเงิน ข้อมูลเกี่ยวกับถิ่นที่อยู่อาศัยภูมิลำเนา ข้อมูลเกี่ยวกับความถี่ความบ่อยในการเข้าซื้อสินค้ากับตัวผู้ประกอบธุรกิจเหล่านี้นะครับผมเสนอว่าผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยควรจะให้ข้อมูลเหล่านี้เพื่อให้ผู้บริโภคเขาได้ตัดสินใจตั้งแต่ต้นว่าเขาโอเคไหม ถ้าเขาไม่โอเคเขาก็สามารถที่จะเลือกไปซื้อสินค้าหรือบริการชิ้นเดียวกันเนี่ยกับตัวผู้ประกอบธุรกิจรายอื่น แต่ถ้าเขาโอเค มันก็หมายความว่าผู้บริโภคเขายอมรับราคาที่เสนอมา แม้มันจะแพงกว่าผู้บริโภครายอื่น แต่ในเมื่อมันเป็นความยินยอมของตัวผู้บริโภคเอง มันก็จะเป็นลักษณะที่ปกป้องผู้ประกอบธุรกิจด้วยในการที่ผู้บริโภคอาจจะมาอ้างในภายหลังว่าเขาเข้าใจผิด เขาเข้าใจว่าเขาซื้อสินค้าในราคาที่ถูกแล้ว แต่จริงๆมันแพงกว่าผู้บริโภครายอื่น อันนี้มันเป็นลักษณะที่มันเป็นการปิดปากแล้วกันผู้บริโภคไม่ให้อ้างว่าสำคัญผิด แต่กระนั้นนะครับไอ้สิทธิเลิกสัญญาตามกฎหมายขายตรงตลาดตรงเนี่ยมันเป็นสิทธิของกฎหมายที่มันไม่สามารถตกลงยกเว้นเป็นอย่างอื่นได้ ก็ต้องยอมรับว่าผู้บริโภคเนี่ยเขาซื้อสินค้ามาแล้วเนี่ยจากผู้ประกอบธุรกิจแบบตลาดตรงเนี่ยเขาก็ยังจะมีสิทธิ์ที่จะเลิกสัญญาภายใน 7 วันอยู่ มันก็ยังเป็นสิทธิ์ตามกฎหมายที่ผู้บริโภคก็มีอยู่ ผู้ประกอบธุรกิจก็ควรจะพึงตระหนักถึงสิทธิหน้าที่ของเขาที่มีหลังจากที่เข้าทำสัญญาขายสินค้าให้กับผู้บริโภคไปแล้วนะ งานวิจัยชิ้นนี้ของผมนะครับมันก็เป็นการวิจัยในทางวิชาการ แล้วก็เสนอข้อเสนอที่มันผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์ในทางวิชาการ ศึกษากลไกในทางกฎหมายที่มันมีอยู่ในปัจจุบัน ดังนั้นข้อเสนอเนี้ยมันก็ยังอาจจะมีข้อโต้แย้งได้ในทางวิชาการ รวมไปถึงว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยมันก็ยังมีช่องทางให้มีการศึกษาต่อเพื่อที่จะมาวางแนวทางปฏิบัติสำหรับการใช้วิธีการกำหนดราคาแบบรายบุคคลของผู้ประกอบธุรกิจ ซึ่งผมก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ในอนาคตเป็นเรื่องที่จำเป็น และมีความสำคัญเพราะระบบปัญญาประดิษฐ์มันมีความสลับซับซ้อนก้าวหน้ามากขึ้น การเก็บข้อมูล Big Data ของผู้บริโภคในช่องทางออนไลน์ มันก็เริ่มทำกันเป็นปกติธุรกิจแล้ว ตรงนี้ในอนาคตอาจจะต้องมาศึกษาอาจจะใช้วิธีกำกับผ่านกลไกกฎหมายมหาชนก็ได้ ก็ถือว่างานวิจัยเป็นจุดเริ่มต้นของการกระตุ้นให้คิดแล้วกันว่าจะควบคุมกำกับการใช้การกำหนดราคาแบบรายบุคคลของผู้ประกอบธุรกิจยังไงในแง่ไหนนะครับ